กล้องมี
ครับผม
แฟลชมี
ครับผม
มันใช้ยังไง
ห้าสิบสี่แต่น้ำห้าสิบเก้าจุดสามจ้ะค่าน้ำ
ครับผม ครับ แพงจังอ่ะ ผมซื้อขวดสิบกว่าบาท
ไม่ใช่ค่าร่างกาย
<laughs>
เอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ซื้อสินค้าเราอ่ะเขาไม่ต้องการจะซื้อสินค้านะครับ
อุ้ยสวยนางแบบยาย่าใส่สวย เราต้องสวยเหมือนยาย่า สุดท้ายเป็นย่าจ้ะ
สวัสดีแฟนๆ รายการ Coachyim มาเยือนนะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยนะฮะก็มาเตรียมงานที่เป็นลักษณะของการ train personal branding นะครับเป็นการ train บุคลิกภาพ เป็นคลาสที่คนที่ผ่านเข้ารอบของ Reborn X ทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ คนจะได้มาเรียนนะครับคลาสพัฒนาบุคลิกภาพกับทางบริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งยืนเดินการโพสท่าถ่ายภาพรวมไปถึงสีประจำตัว การแต่งกายควรเป็นแบบไหนนะครับ สีโทนแบบไหนที่เหมาะกับคุณ สีการแต่งหน้าแบบไหนที่เหมาะกับคุณ เครื่องประดับแบบไหนที่เหมาะกับคุณเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศของงานเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้มีโอกาสดูกันนะจ๊ะนี่คือตากล้องกิตติมศักดิ์ฮะที่เราได้มาต้องถามว่าวันนี้อุปกรณ์พร้อมไหมครับเนี่ย
กล้องมี
ครับผม
แฟลชมี
ครับผม
มันใช้ยังไง
เรารู้ยังอ่ะว่าค่าตัวช่างภาพอ่ะเข้าเข้าโปรแกรมคนละครึ่ง
ซีดห้าสิบพี่อุ๋ยห้าสิบรู้ยัง อันนี้มาดูผู้หลักผู้ใหญ่ยกของมาครับผม
อันดับแรกค่ะน้ำนะถึงห้าสิบสี่แต่น้ำห้าสิบเก้าจุดสามจ้ะค่าน้ำ
ครับผม ครับ แพงจังอ่ะ ผมซื้อขวดสิบกว่าบาท
ไม่ใช่ค่าร่างกาย เออ
<laughs>
แล้วที่สำคัญ
ครับ
รีบอลของกินของใช้ Legacy Corp เพียบ
บริษัทเปลี่ยนแพ็กเกจเห็นไหม
มีทุกอย่างค่ะ
ดีละ
นี่นี่ค่ะ วันวันเป็นของเราของเราเองค่ะ
เฮ้ย นี่คือครับแพ็กเกจใหม่แพ็กเกจใหม่
ทำให้คนอื่นเราก็ต้องทำให้ตัวเองด้วยค่ะ ไม่ใช่ทำให้แต่คนอื่นกินตัวเองไม่กินไม่ได้ไม่ได้
เออเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
เออ
อันนี้จะเป็นข้าวมาฝากเพื่อนๆนะคะ
ครับ
อ่า อันนี้ไม่ได้ทำใส่อะไรเลยนะคะ หมูอย่างเดียวแล้วก็ใส่กระทะโคลิคิงของบริษัทนี่แหละ
ครับ ครับ
ไม่ปรุงอะไรค่ะ จืดสนิทสิทธิ์ใส่หน้าค่ะ
ครับหลอกผู้บริโภคบอกใส่หมูอย่างเดียวแม่งมีแครอทกับผักด้วย
นี่
ครับ
สลัดแล้วก็พร้อมแอปเปิลค่ะ
อ๋อนี่วันก่อนผมถ่ายพี่นงอย่างเงี้ย ถ่ายประมาณสิบนาที แม่งไม่ save พี่นงพูดจริงจังมากไม่พูดคนมันจะมันจะแม่งไม่
ดูหุ่นแม่ซะก่อนจ้า
save
พร้อมมากจ้า
เออ
เห็นไหม
นี่พวกคุณดีครับกินอย่างนี้
ไม่ต้องพูดถึง
ไม่แต่พันนี้อร่อย
ตอนเดินแบบมีสเก็ตบอร์ดไหมครับวันนี้
มีไหมคะ
ไม่บอกเนี่ยฮะไม่งั้นจะเอามา
อ๋อ
พรุ่งนี้ไง พรุ่งนี้ไง ไม่ได้เดินวันนี้
นี่เอาจริงเขาเราจะจริงเหรอเนี่ย
เออพี่แหม่มพูด อย่าท้านะ
เอออย่าท้าพวกนี้ พรุ่งนี้มีการเดินแบบฮะ และนี่คือหนึ่งในผู้เข้าประกวด ตอนนี้กำลังเลือกชุด เราเดินมาที่ฐานลดราคาก่อนเลยตอนนี้หยอกหยอกหยอก เอ
นี่
อ
สีแจ่มบ้าล่าแต่ใส่ไม่ได้พรุ่งนี้สีดำ
แต่พรุ่งนี้ต้องขาวดำ ไม่ได้เลย ตื่นเต้นไหมครับพรุ่งนี้ประกวด สนุกแน่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะทุกคน และมากกว่านั้นนะครับทุกคนที่ได้เข้าคอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้กับพี่วันโชติกวันกรรมการผู้จัดการบริษัท Legacy Corp ด้วย
เวลาเราขายสินค้าเราต้องเข้าใจว่า เอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ซื้อสินค้าเราอ่ะเขาไม่ต้องการจะซื้อสินค้านะครับ แต่เขาต้องการซื้อผลลัพธ์ถูกไหมครับ สิ่งที่สำคัญมากเลย ไม่มีใครอยากกินอาหารเสริมนะครับ แต่เขาอยากจะได้รับผลลัพธ์ เงินที่จ่ายออกไปเนี่ยเพื่อผลลัพธ์ไม่ใช่เพื่ออาหารเสริม
หลังจากได้แนวทางดีๆจากพี่วันโชติกะวันแล้วผู้เข้ารอบทุกคนยังได้ถ่ายภาพร่วมกันกับประกาศนียบัตรที่จะได้รับจากแคมเปญ Reborn X แล้วกลับเข้ามาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบุคลิกภาพโดยคุณหมูพีรวรรณโยธินอุปมัยผู้เชี่ยวชาญด้านบุคลิกภาพของบริษัท Legacy Corp จำกัดนะครับผู้เข้าร่วมงานทุกคนเนี่ยนะครับให้ความสนใจแล้วก็ตั้งใจเรียนกันมากๆเลยคุณหมูเนี่ยก็สอนเรื่องราวเกี่ยวกับการนั่งการยืนการวางท่าทางการโพสท่าถ่ายภาพรวมไปถึงการเดินเราลองมาดูบรรยากาศการเดินกันครับไม่ได้เดินแค่รอบเดียวนะฮะเดินจนกว่าจะ smart เดินจนกว่าจะดูดีกันเลยทีเดียว
อุ้ยสวยนางแบบยาย่าใส่สวย เราต้องสวยเหมือนยาย่า สุดท้ายเป็นย่าจ้ะ ไม่ได้นะคะ เราต้องรู้จักโทนของเราก่อน
และช่วงสุดท้ายของวันนี้เรายังได้รับเกียรติจากโค้ชจาชีววัฒน์จรัสนิรติสัยมนุษย์เงินล้านรหัสที่หกมาช่วยวางแผนการเดินแบบการ blocking ให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนเรียกได้ว่าซ้อมกับสถานที่จริงซ้อมกับเพลงจริงซ้อมกับไฟจริงๆโดยผู้เชี่ยวชาญเลยทีเดียวเพื่อให้วันงานผู้เข้าประกวดทุกคนได้สามารถเดินแบบได้อย่างมืออาชีพลองมาดูกันครับว่าบรรยากาศการเดินแบบแบบมืออาชีพเป็นอย่างไร
วันนี้ก็ออกมาแชร์คลาสเรียนบุคลิกภาพนะครับ วันนี้ก็เหมือนได้ทบทวนแล้วกันครับว่าการที่เราจะเคลื่อนไหวหรือการโพสต์ร่างกายยังไงครับให้บุคลิกภาพเราดูดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการนั่งการเดิน หรือการเลือกใช้เครื่องแต่งกายตามสีผิวของเรานะครับผมว่าเราเหมาะสำหรับโทนไหน อันนี้ก็เป็นความรู้ที่สามารถเอาไปใช้กันได้เลย
วันนี้ได้มีโอกาสมาอบรมการเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างบุคลิกภาพของตัวเองนะคะ ซึ่งเราเกิดมาจนอายุ ห้าสิบหกสิบ กว่าอย่างเงี้ยไอ้ทุกอย่างที่เราผ่านมาก็คือมันเป็นความเคยชิน แต่วันนี้แบบว่าได้ความรู้ดีมากเลยค่ะ เราจะได้นำไปปรับเปลี่ยนสร้างบุคลิกภาพของเราให้มันดูดีขึ้น วันนี้ได้ความรู้มากเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณ Legacy ด้วยค่ะ ที่มีคอร์สนี้ขึ้นเอามาให้พวกเราได้เข้ามาเรียนรู้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะได้มีโอกาสมาเรียนบุคลิกภาพนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากคุณหมูอ่าของ Legacy ผู้เชี่ยวชาญด้านบุคลิกภาพมาแนะนำความรู้นะคะทำให้อ้อนะคะ มีท่านะคะ <laughs> ในการโพสต์นะคะ ที่จะเดินแบบวันพรุ่งนี้ยังไงนะคะ ก็ติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ